สวัสดีค่ะนางเอกอ้อน พระเอกเล็กสวัสดีค่ะ สวัสดีครับมาละตัวไหนมาละตัวไหน ไปคือว่ามีรถแห่ไปเบิ่งรถแห่ ไปไป โอ้รถแห่มาแล้วรถแห่มาแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับปี4ปี4
ขึ้นไปนั่งรอบนเวที
มาคนสวยสวัสดีค่ะน้องนีน่าน้องเล็กต้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นไปเทิงเวทีเลยค่ะศิลปิน
เพชรลำเพลินปี4ครับผม นะครับ มื่อนี้เป็นมือคอต่อแขน
พี่น้อง ผู้ใดเบิ่งไลฟ์สดอยู่นะคะศิลปินเก่าใหม่ผู้ใดอยู่บ่อยู่
นะครับ บาดเถอะ
ได้ไลฟ์นะคะ
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
ใครไปต่อใครไม่ได้ไปต่อนะคะ
สวัสดีค่ะลูกโอ้ยคนสวย
ถือเก้าอี้ขึ้นไปด้วยค่ะถือเก้าอี้ขึ้นไปด้วย
น้องเนิร์ดน้องเนเน่คนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสองสาวด้วยนะคะ
พ่อกับนางเอาเก้าอี้ขึ้นไปนั่ง
สวัสดีลุงตู่ด้วยนะครับสวัสดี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 ครับ
ออดิชั่นครับ
ครับผมออดิชั่นครับออดิชั่นพระเอกไม่ครับผม บอกครับบ่ได้มาครับ
กินของเราเสียมาขายอยู่เลย เอายังมาขายเนาะ
บ่ได้เอาหยังมาขายครับ บ่ได้เอามาขายครับมันเบิดเหรอครับ
ถือเก้าอี้ไปด้วยนะคะใครที่จะนั่งข้างล่างนะคะ
ขึ้นข้างบนบ่ลูกไปเอาเก้าอี้ขึ้นข้างบน
ที่มาใหม่ก็ขึ้นไปเลยนะลูก ขึ้นไปข้างบนเลยค่ะ
เอาแฝดสามบ่
ก็ได้
โอ้แฝดสามเลยปาดแน่นอน
ศิลปินใหม่มาค่ะนางเอกน้อยนะคะเสื้อสีชมพูนะคะเดินค่ะ
น้องดวงดาว น้องดวงดาวเพิ่งเดบิวต์นะคะ
เอ้าไม่มีกางเกงสีชมพูใส่คือเขาบ่
แห่งวงการนะคะ
เอาบ่พี่จ้า ใส่สีชมพูน้ำเขาตลก นี่บ่น้องไม่ในวงการ
ก็ได้เอาเก้าอี้ขึ้นไปก็ได้นะคะเอาขึ้นไป
นุ่นสีมณีเด้ง หนูน้ำหวานก็มา สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ รถแห่มาแล้ว ทีมงานศิลปินขึ้นข้างบนในเบิร์ดประสันเพิ่นว่าเอา
พี่น้องได้ไหลกับเบิ้งนะเบิ้งตากันเอานะคะผู้ใดมาบ่มานะคะ ผู้ใดมากก็แสดงว่าเห็นนะคะผู้ใดบ่มากก็แสดงว่าบ่เห็นค่ะพี่น้องคะ เขาก็อาจจะติดภารกิจนะคะ หลายๆอย่าง
เอารถแห่มาเล่นใส่เวทีเลย
ลูกก็มาแล้ว
นะครับทีมนักดนตรีเราขึ้นรถแห่เลยนะครับทีม
น้องๆมาไม่นางหนาเลยก็ได้ค่ะขอไปนั่งทำงานมองฝาก
โอ้ก็ได้เล่นทั้งรถแห่แถวะ ก็ได้เล่นทั้งรถแห่แถวะปาด แน่นอนแถวะ ทีมไลฟ์สด ก็มาแล้วนะครับทีมไลฟ์สดก็มาแล้วนะครับเนาะ
รถแห่ ทีดาออดิโอนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ
น้องใหม่น้องเก่ามาแล้วน้องใหม่น้องเก่ามาแล้ว
วันนี้เพิ่นมาซอย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณพี่นัทนะคะ
ซอยนะคะ
วันนี้เรามาซอยการซอยงานเด้
ถ้าบอกว่ากินเขาคาบเดียวก็เอาละละค่ะ
<laughs> รถแห่ทีดาวออดิโอนะคะพี่น้องค่ะมีงานติดต่อได้ค่ะ ติดต่อผ่านพยาบาลสายจวดก็ได้ค่ะ
อ๋อก็เป็นที่หิวเขาเนาะมาได้เนาะข่อยเนาะ
มาหอดกับหิวเขาโลเด้อาจารย์หลอย
ว่าแต่ตื่น นอนหลับว่าแต่ตื่น
มาหากินแกงเห็ดเจ้าของเด้อขายให้แล้วขายให้หมูแล้วจะกินเด้อ
บ่กินดอกแกงเห็ดสิกินจ้ำปลาแดก
ขายให้หมูแล้วจะกินมากินน้ำหมูอีกบ่
โอ้ยบ่กินบ่กินสิกินปลาแดกดอก ขึ้นไปเบิ่งดูมีผู้ใดแน่พี่น้องนะมาดูครับศิลปินเก่าใหม่เหลือใครบ้างมีใครมาใหม่มีใครมาเก่าอ้าวอซ้อเกษตรอินทรีย์ นะครับ
เช็คเศร้าแล้วบ่ค่ะ
อซ้อมาก่อนหมู่เลยตัวนี้ อ้าวพระเอกเก่าก็ยังอยู่ตัวนี้ทีมงานเก่ายังอยู่ตัวนี้ ดีโดดีโดเบลได้ล่ะ มา
มาเช็คเศร้า
บ่ทันมา
ผลงานเพลงค่ะ
มาทีมงานเก่าเฮานี่ทีมงานเก่า ปุ่นกำลังมาอีกก็มีนะครับ ปาดพระเอกออกมาคือแน่นอนเอากินข้าวไปหิวข้าวได้ลูกพี่ หิวข้าว
แล้วกันจังว่ากัน
มันนึ่งข้าวสุกไป
มาเช็คเศร้า ไอ้ตาที่เช็คเศร้า
กำลังจะทำพิธี แล้วขออนุญาต ไปเบื้องหน้าเบื้องตาก่อนว่ามีผู้ใดแน่กันนี่ เอาทับไว้ที่แรกทับไว้กันสาดปิว กันสาดปิวว่าแต่เนาะพ่อเนาะ ครับอีพ่อสาธุ ครับพ่อ นี่ครับไปผูกแขนมาเด้อมาผูกแขนตุ่มห่มเอาลูกหลานมื้อนี้ นะครับบายสีจากครูมิมี่ครูมิมี่ทำบายสีสวยมากเลย ต้อนรับศิลปินหน้าใหม่แล้วก็ศิลปินเก่าเราด้วยนะครับนี่น้องๆมาใหม่จะเป็นซื้อจากไหนในล่ะบ่ท่านเห็นบ่ท่านหูอยู่ หัวแต่เห็นในคลิปนี่ล่ะ นี่ นะครับ หัวแต่เห็นในคลิปนี่ล่ะอันนี้ศิลปินน้อย บอสน้อยบอสน้อยน้อยนี่หน้านี่หน้าบอสน้อย อันนี้ก็จะเป็นน้องใหม่เนาะนั่นเนาะโอ้มาแต่เหนือบ่นั่นสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า น้องใหม่น้องใหม่สวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับ
งามงามเด้อนี่แม่
มีแต่นอใหม่ๆเนาะพ่อเนาะ
นอใหม่ๆงามงาม
กำลังแตกขึ้นจากดินปะต่อไปแต่เนาะพ่อเนาะ
นอนั่งดิน
นอนั่งดินนอนั่งดินนี่พ่อแล้วป่ะ จ้าพ่อ
โอ้ยอ่อนซ้อนเลยว่า
ครับผม อีพ่อเรา
นั่งดิน
เป็นพ่อภาพมานี่นะครับเพราะมีแต่นอนั่งดินขึ้นไม่พอแต่เที่ยงขึ้นจากดินไม่ตะปอแต่แปะอีพ่อเราสะอ่อนนะครับนี่แหละคือ นะครับ จุดเริ่มต้น นะครับท่านจะต้องมีจุดเริ่มต้นก่อนที่จะเป็น ศิลปิน ในช่วงต่อไปนะครับก็ต้องเป็นนอซะก่อนนี่นะครับ
ฝึกแต่นอเป็นมันเคยแหลมไปนา
นอพ่อเนาะนานอีพ่อเราว่าล่ะฝึกแต่เป็นนอนะ
เอาขอต้อนรับนะครับ ทีมศิลปิน
เอาตอนนี้ก็
บอว่าสิเป็นคนใหม่คนเก่าบอว่าสิเป็นนะครับบุคลากรทุกท่านเลยนะครับ
บรรยากาศนะครับอยู่ในงาน กำลังเตรียมการเตรียมงานกันนะครับเนาะ
บุคลากรของทีมงานเพชรลำเพลินเชิญเลยนะครับเดี๋ยวเอาตอนนี้บนเวทีก็นั่งได้นะครับขอให้เป็นศิลปินยิ่งดีเลยหมดทุกคนแล้วก็
เพชรลำเพลินปี4นะครับตอนนี้ก็
ทีม บุคลากร
กำลังทยอยมานั่นแหละพี่น้องนะครับ
สมาชิกที่เป็น คนเก่าก็มาร่วมนะครับวันนี้
คนเก่าแน่คนใหม่แน่เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยนะครับ
ก็ถือว่าเวลาที่กำหนดไว้ 17 นาฬิกาโดยประมาณตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ทาง
มาคุณแม่
ท่าน
คุณแม่ขึ้นมาแล้วค่ะสาวสำหน่อย
พ่อพาม พ่อโลดนะครับพ่อตาโลดที่เป็นพ่อพาม
<laughs> เขาแกงเห็ดละโงกอยู่ว่า
จากชาวบ้านที่เป็นนำพา
เราก็ว่าท่านแกงสั่น
แกงยังไงคนนี่ว่ามันไม่เละบ่ละสิ
ทำพิธีกรทางพราหมณ์
ว่าโอ้ยเรียบร้อยแล้วสนะ ใครจะดอกแกงเพิ่นกินรอด
นะครับ
บ่อยากดอก
ขนาดว่า
ก็คงจะบนเวทีมาเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีกิจกรรมช่วงแรกนะครับขอนำเรียนก่อนว่าเราจะเป็น
อันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะครับอันนี้นะครับ
พิธี บายสีสู่ขวัญผูกแขนรับขวัญนะครับหลังจากนั้น เขาก็จะเป็นการร่วมรับประทานอาหารกินเผากินปลา นะครับแล้วก็
เอาสเต็ปเปิล
จะมีกิจกรรมวันนี้ออดิชั่นศิลปินช่วงแรกออดิชั่นศิลปิน
ขยับเข้าไปอีกไหมลูกขยับเข้าไปอีกไหม
ใหม่
ขยับเข้าไปอีกลูกตรงนี้จะได้ที่เดิน
นะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นก็จะเป็นการ
ขยับเข้าไปอีกลูกขยับเข้าไปอีกจะได้เดินตรงนี้ง่ายๆ
ร่วมกิจกรรมวันนี้เป็นการเลี้ยง ฉลองในฤดูกาลที่3นะครับด้วยวันนี้นะครับบรรยากาศสบายๆ นะครับคือ ก็ขอต้อนรับสำหรับสมาชิกหรือครอบครัวของศิลปินนะครับเมื่อนี้ ก็คือแจ้งให้อันนี้งานภายในนะครับก็สำหรับญาติๆของศิลปินหรือผู้ร่วมเดินทางกับศิลปินก็มาได้นะครับ มาได้ไม่เป็นไรกินข้าวกินปลาวันนี้เราก็มีอาหาร ถือว่าเป็นโต๊ะอีสานนี่แหละแบบครอบครัวเฮากินน้ำกันนี่น้องจินส้มตำเขาปุ่นปลาเผาเดี๋ยวเตรียมอีกสักครู่จะได้เตรียมปลาเผาย่างไปเรื่อยๆลูก
เอาหาทีมงานก่อนบัดนี้
นี่เวลานี่จังย่างเลย
เจ้าหน่อยทีมงานมาครบแล้วก็จังว่ากัน
มันยังกินได้ อันย่างตั้งแต่5 โมงเช้าจนหอดเที่ยงมันก็
นะครับ เพิ่นสิเริ่มบายสี
กินไล่ตัง วันนี้ขอบคุณทีมไลฟ์สดนะครับกระท่อมน้อย
สู่ขวัญนะครับ แขน นะครับเนาะ
นะครับแทนปอเป้ไม่สบายแล้วก็ทีมอาจารย์นักดนตรีบนเวทีแล้วก็บนรถแห่ชีรดานะครับของเสียนัทออดิโอขอบคุณมากนะครับร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องตอนนี้ติดตามชมทางไลฟ์สด ผ่านทางเพจทีมกล้องพร้อมยัง ปล่อยสัญญาณมายังใกล้ยังครับ ตอนนี้ เราไลฟ์สดผ่านทางเพจนะครับทางกล้องโทรศัพท์เดี๋ยวจะมีนะครับทางกล้องชุดใหญ่ วันนี้ก็ จะมี โฟกัสไปบนเวทีบนรถแห่และตัวศิลปินนะครับอันนี้ขอบคุณไม่ว่าจะเป็นทีมผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่าน
อ่ะโอเคพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก่อนเนาะครับเนาะ แจ้งข่าวพี่ข่าวน้องครับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินปี4ครับตอนนี้
เอา อาจารย์นักดนตรีเฮ้า
นะครับเพิ่น สิผูกแขนต้อนรับ
ขอส่ง สองผลงานเพลงเด้อสองผลงานเพลงจบสองผลงานเพลงเราจะ
ครับต้อนรับ ศิลปินใหม่ แล้วก็ผูกแขนศิลปินเก่านำนะครับเนาะพี่น้องอ่ะโอเคครับ
พักให้กินข้าว